เดี๋ยวเขาก็ด่าเอา เขาบอกว่า เอ้ยเขาก็พูดดีนี่ ตอนที่ลุงไปถาม นะตอนที่ลุงไปถามแล้วไปกับสื่อหรือมั้งรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนที่ไปถาม ทำไมลุงเขามุ่งหน้าไปที่นู่นนะ ทำไมเขาไปไม่ไปค้นหาแถวนี้เพราะว่า คนที่อยู่พื้นที่เนี่ยเขารู้กันดีความเคลื่อนไหวแต่ละคนที่อยู่พื้นที่จริงๆเนี่ย เขารู้ดีว่า ใช่หรือไม่เป็นคนที่น่าสงสัยหรือไม่มีแต่คนอื่นนะมาสงสัยคนในพื้นที่ ถูกไหม แต่คนในพื้นที่กลับไม่สงสัยกันเอง ก็มีแค่สงสัยลุงคนเดียวอ่ะ <laughs> แต่เราไปเจาะดูแล้วว่ามันไม่เป็นไปไม่ได้ไงเราไปหาดูแล้วหารายละเอียดดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราหานอกเหนือกว่านั้นล่ะ หาสิ่งที่มันเป็นไปได้นอกเหนือกว่านั้นล่ะมันก็เป็นไปได้ไง นี่ไง ใช่ครับผมรู้ดีสิไม่รู้ได้ยังไงเขาเรียกว่าต้นเรื่องไง <laughs> ต้นเรื่องต้องรู้ดี รู้ดี สองคนนะรู้ดีอยู่แล้ว ใครต้นเรื่องก็คนนั้นก็ต้องรู้ดีที่ว่ามันมีเหตุผลเพียงพอไหม มีมูลเหตุไหมมีแรงจูงใจไหมมันก็ต้องรู้ดี เขาจะพูดหรือเปล่าใครจะไปพูด เขาพยายามเบี่ยงเบนอยู่นี่ไง เบี่ยงเบนยังไงมันก็ไม่เข้า ในเมื่อคนเขาไม่ได้ทำเวลามันก็ไม่ได้กันอยู่แล้ว มูลเหตุสาเหตุก็ไม่มี แค่คุณเสนอ สาเหตุขึ้นมาเนี่ยบอกว่าจะชวนไปเที่ยวอย่างนี้อันนี้ก็ผิดแล้ว มันผิดแล้ว คุณบอกว่า ปรารถนาดีว่าจะชวนไปเที่ยวแค่นี้ก็ผิดแล้วคำพูดใช้คำพูดแบบนี้ผิดเลย ผิด เพราะคนเราปรารถนาดีจะชวนไปเที่ยวเนี่ยเขาก็เข้าหน้าบ้านเขาจะไปเข้าทำไมหลังบ้านล่ะทำไม ถูกไหม <laughs> มันไม่มีเหตุผลจะไปอ้อมทำไมก็เข้าไปดื้อๆตรงๆมันไม่ดีกว่าหรือ ก็น่าจะนะแอดไม่แน่ใจว่าสามหลังเขาจะรู้ดีแค่ไหน แต่ครอบครัวนั้นรู้แน่ พูดได้เลยเพราะเขาเป็นต้นเรื่องเขาเป็นคนต้นเรื่อง เขาทำไมถึงพูดล่ะ FC ไปฟังตอนแรกๆแล้วที่เขาลำพึงลำพันนะ FC ฮะ FC จำได้ไหมที่เขาลำพึงลำพันว่าผิดไปแล้วผิดไปแล้ว FC จำได้ไหมแรกๆเลยนะ แรกๆที่เขา ครอบครัวเขาเนี่ยหลุดมานะลำพึงลำพันนะ นั่นแหละ นั่นคือเหตุผลสาเหตุไง FC พยายามรวมเรื่องกันแล้วกันพยายามไปติดมาต่อเรื่องราวกันแล้วกัน มันจะเห็นอะไรมากยิ่งขึ้นแล้วเราพยายามลากเข้าไปหาในจุดของมันเราก็จะเห็น ถูกต้องครับผม เออ นั่นแหละนะครับ ใช่เขารู้แต่เขาไม่ใช่เป็นคนก่อเรื่องเอาพูดง่ายๆเขารู้เรื่องราวแต่เขาไม่เป็นคนทำจัดฉากอะไรพวกนี้ไม่ใช่ เพราะว่าไทม์ไลน์เขาก็ไม่ใช่อยู่แล้วอันนี้เราเข้าใจเขา ถูกต้อง แต่เขารู้ต้นเหตุแล้วก็สาเหตุเขารู้อยู่แล้วรู้เรื่องราวพวกนี้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาจะไปพูดทำไม อันนั้นแหละรู้ดีมาก เขาบอกว่ามันผ่านไปแล้วแล้วก็แล้วกันไปเห็นไหม นั่นคือไทม์ไลน์ของเขา เขารู้แต่ว่าเขาจะพูดหรือไม่แค่นั้นเองมันขึ้นอยู่กับเขาอ่ะ แต่เราก็รู้ดี รู้ว่าสื่อนี่แหละ สื่อนี่เขาไปตามตอนแรกๆเขาก็ไปหาเลยว่า เขาตามไปหมดแหละ สื่อนี้ก็ดีนะเขาก็ตามนะ ตามไปตามว่าคนนั้นมีพิรุธยังไงคนนี้มีพิรุธแล้วขนาดจุดไอ้เนี่ย FC จุดที่บนตัว FC ก็เห็นนี่ที่แทงเป็นจุดๆไว้ แล้วมีคนไปเจอแล้วมีบางเพจเขาไปแปลความหมายของมันอ่ะมันเป็นตัวหนังสือ <laughs> เห็นไหม ตาดีแปลไม่ถูกแอดก็ยังงงเลยมันเป็นหนังสือได้ไงวะ ใช่ไหม ใช่ไหม FC ฟังเดเก่าๆเนี่ยช่วง5ปีเนี่ยช่วง5ปีที่ผ่านมาตอนเริ่มแรกนะช่วง5ปีช่วงนั้นน่ะ เรื่องราวเนี่ยมันปะติดปะต่อได้อยู่นะแอดพูดได้เลยนะตามดูตรงนั้นเก่าๆช่วง5ปีนะ เพราะเรื่องนี้มันเกิดมาประมาณ5ปีช่วงแรกๆ5ปีจะเป็นช่วงแรกถ้าช่วง4ปีเนี่ย4ปีไอ้4ปี3ปีเนี่ยไม่ใช่ละแต่ต้องดูช่วงแรกๆ เราให้ล้านไปล้านเลยเหรอ <laughs> นะ นั่นแหละช่วงแรกๆเขาจะพูดถึงตรงนี้ทั้งนั้นเลยเรื่องไทม์ไลน์เรื่องเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นอะไรกันอย่างเงี้ยไล่ได้เลย ลุงแกก็พยายามพูดในไทม์ไลน์ของแกพูดในมุมมองของแก เราดูออกคนทำกับคนไม่ทำน่ะคำพูดเนี่ยมันต่างกัน ถูกไหมมันต่างกัน ใช่มันแน่ชัดอยู่แล้ว FC แอดดูแค่นี้แอดก็รู้แล้วนะครับเพราะว่า ช่วงแรกๆเขาจะไปตามนะ ไปตามเรื่องราวต่างๆแล้วก็ดูร่องรอยจากตรงนั้นขนาดนายพรานเขายังพูดเลยว่า มันยังไม่เห็นว่าถ้าคนทำแล้ว แล้วเป็นแบบเนี้ย แสดงว่ามีฝีมือมากเขาว่างั้นแหละ เพราะไม่มีร่องรอยเลย ไม่มีร่องรอยเลยอาจจะไปปล่อยไว้ก็ได้ถูกไหมเอาไปปล่อยทิ้งไว้ก็ได้ ก็เป็นไปได้ เพราะว่าลักษณะเนี่ยเหมือนหลงไว้ แต่อาจจะไปปล่อยทิ้งไว้แต่ไม่ใช่ลุงอ่ะ แต่เป็นคนอื่นเงี้ยถูกไหมเราก็คิดได้ตรงนั้นเท่านั้น เพราะร่องรอยตรงนั้นมันไม่มีอะไร เราก็เข้าใจตรงนั้น เห็นไหมมันก็ชัดเจน FC นะแอดเขาว่ามันชัดเจนอยู่นะ ว่ามูลเหตุสาเหตุ บอกว่า กูทำอะไรเนี่ยทำกูหรืออะไรเนี่ยนะมันแปลความหมายว่าอย่างนั้นนะเหมือนกับโกรธแค้นนะ เหมือนโกรธแค้นเหมือนระบาย เหมือนระบายแล้ว FC ก็เห็นไหมว่าเขาก็ยังบอกว่าผิดไปแล้วผิดไปแล้วนะ <laughs> ตอนนั้นแรกๆนะแรกๆนะอดีตเขาเคยหลุดออกมาว่าเขาผิดไปแล้ว เขาผิดไปแล้ว เห็นไหม FC ก็จำได้ไหมที่เขาออกสื่อตอนนั้นนั่นแหละ มันก็เป็นมูลเหตุว่าเขาผิดไปแล้วผิดอะไร เราก็ต้องมาย้อนถามสิถูกไหม ตอนแรกๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันชัดเจนที่สุดแล้วตรงนั้น ผิดอะไรยังไง แล้วทำไมถึงไปตามที่นู่น ทำไมเขาถึงไปที่นู่นทำไมเขาไม่ตามหาแถวนี้ แต่เขาสแกนดูแล้วคนแถวนี้เขาก็ดูรู้อยู่แล้วคนแถวนี้เขาไม่ทำแน่ๆแอดพูดได้เลยว่าคนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย เขาไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาทำกันไม่มี ไม่มีแน่นอน ถ้าเป็นคนอื่นนี่แน่นอนคือมันมีเหตุผลไงก็คือถ้าจะทำมันก็ต้องมีเหตุมีผลมีมูลเหตุถูกไหมล่ะแล้วยิ่งมันมีมูลเหตุแบบนี้มันก็ควันเราก็ต้องเข้าใจว่ามันก็เป็นไปได้ แต่ว่าเขาไม่มีรออยู่ให้สัมภาษณ์นะ เขาไปอยู่ข้างใน <laughs> เขาไปอยู่ข้างในแล้วเขาไม่ได้อยู่ให้สัมภาษณ์แล้ว ก็ต้องว่ากันไปแหละนะครับช่วงนี้นะครับเราก็ต้องตามเพราะว่าอะไรเพราะมันผ่านมา2แล้วไง อันเนี้ย เราก็ต้องหา ข้อมูลนะครับสู้ในแนวทางไหนจะสู้ยังไง เราไม่ต้องไปสู้อย่างอื่นหรอกสู้แค่ไทม์ไลน์ของเราก็พอแค่นั้นเอง หาไทม์ไลน์หาคน ไทม์ไลน์เนี่ยที่มันมีอยู่อันเก่ามาเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วในเอกสารก็มีอยู่แล้ว ก็สู้แนวทางนี้เท่านั้นนะ มันก็แอดว่ามันมีมูลเหตุมีสาเหตุอยู่นะถ้าเป็นที่อื่นนะ ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่นะ มีสาเหตุมีเหตุผลอยู่ฟังได้อยู่ฟังขึ้น ฟังแล้วเข้าใจได้อะ ถ้ายิ่งมีเรื่องราวกันมาก่อนเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันมาเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่างเงี้ย มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยล่ะเอาพูดง่ายๆ เพราะถ้าไปยกให้ลุงเนี่ยลุงไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ย มันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาทำถูกไหมแต่ถ้าเป็นคนอื่นเขาทะเลาะกันเนี่ยคุณก็ต้องไปสงสัยคนอื่นสิถูกไหม อันนั้นมันมูลเหตุอยู่แล้วทะเลาะกัน แล้วได้ข่าวว่าทะเลาะกันรุนแรงด้วย FC รุนแรงด้วยเนี่ยเห็นไหม รุนแรงเนี่ยแล้วก็ขู่อาฆาตกันด้วย FC <laughs> อาฆาตกันด้วย นะ ตามข่าวว่าอย่างนั้น เห็นไหม ขนาดเขาก็บอกว่าเฮ้ย เขาอาฆาตกันขนาดนั้นเนี่ย ให้ระวังระวังไว้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ยังไม่ทันระวังเลย FC มันเกิดเรื่องซะแล้ว เห็นไหมอันนี้ข่าวสื่อเขาพูดมา เราก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามันจะใช่หรือเปล่าหรือยังไงมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมันมีจริง มันมีจริง FC แล้วมันก็ต้อง ความน่าสงสัยมันก็สงสัยมากกว่าลุงแล้วกัน ความเป็นไปได้มันมากกว่าเพราะอะไร เพราะมีปัญหาทะเลาะกันเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเนี่ย มุ่งมั่นเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมากกว่าทางลุงอยู่แล้วลุงไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาจะไปทำเพื่ออะไร คนเรามันก็ต้องดูตรงนี้ด้วยถูกไหม นี่คือสาเหตุคือเหตุผลใน FC ก็อยากให้เห็นแหละนะครับว่ามันคืออะไรยังไง เราต้องสู้ในสิ่งที่ถูกต้อง FC นะสิ่งที่มันผิดสิ่งที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ คุณจะดันให้มันใช่มันก็ไม่ใช่ พูดง่ายๆว่าพระเนี่ย ท่านยังบอกเลยว่า แกยังบอกว่า พระอีกองค์หนึ่งบอกว่าพูดแต่อีกองค์บอกไม่พูด อีกรูปหนึ่งอ่ะบอกไม่พูดอีกรูปนึงบอกพูดอย่างเงี้ย มันก็ฟังกันแล้วมันก็ไม่เข้าใจแล้วเอ้ย แล้วสุดท้ายแล้วรูปไหนพูดถูก รูปไหนพูดจริงรูปไหนพูดไม่จริงเห็นไหม มีข้อโต้แย้ง แต่อันนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นหรอกแอดว่ามันไม่ใช่ประเด็นหรอก นะไอ้ที่บอกว่าเห็นไอ้ที่บอกว่าเกือบจะไม่ได้มาแล้วเนี่ย อันนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่หรอกเพราะว่าไทม์ไลน์มันลงตัวตรงนั้นอยู่แล้ว นะ คือพูดง่ายๆว่ารู้หรือไม่รู้เนี่ยแอดว่าไม่เกี่ยวกับไอ้ตรงไทม์ไลน์ที่แกอยู่หรอกตรงเนี้ยสำคัญที่สุด คนไม่ได้ทำยังไง เวลาก็ไม่ได้อยู่ใกล้กัน ตัวก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันจะทำได้ยังไง ดูจากตรงนี้สาเหตุตรงนี้ก็พอแล้ว แล้วชาวบ้านนี่เขาก็รู้กันทั้งนั้นว่าเหตุเกิดมันเวลาไหน ทั้งที่พยายามจะชี้นำให้สังคมเขาเชื่อว่าเฮ้ยต้องเป็นเวลานี้นะโว้ย พยายามเอาเข้าไปใน เอกสารนะครับว่าเป็นเวลานี้แต่จริงๆมันไม่ใช่ไง ถามหน่อยทำไมไม่ฟังชาวบ้านบ้าง เอาง่ายๆทำไมไม่ฟัง ประจักษ์พยานบ้าง ประจักษ์พยานเขาก็พูดแบบนี้ เขาไม่ได้พูดแบบนั้นเลยเขาพูดคนละเรื่องเลยเขาก็พูดแบบนี้ทำไมไม่เชื่อเขาอ่ะ <laughs> แล้วไปให้เขาเป็นประจักษ์พยานนะให้เป็นพยานทำไม ถ้าไม่เชื่อเขาอ่ะเขาก็พูดแค่นี้ เขาพูด เหมือนในเอกสารไม่รู้ในเอกสารใบไหนนะเขาก็พูด แบบเดียวกันก็บอกว่าข้างล่างพูดยังไงข้างบนก็ขึ้นไปเขาก็พูดแบบนั้น ถึงได้ลงมาขัดแย้งไง พอให้การเสร็จแล้วลงมาขัดแย้งลงมาเล่นงานเขาหาว่าเขาพูดไม่ตรง เอามาพูดกลับไปกลับมาได้ยังไงเห็นไหมบางคนก็ไปเล่นกันอุตลุดเลยหาว่าลุงเป็นคนจ้างเขาให้พูดกลับลิ้น เห็นไหม <laughs> ให้พูดกลับคำเหมือนว่าพูดกลับไปกลับมาโอ้เขาจะกล้าทำไหมข้างบนเนี่ยไม่กล้าอยู่แล้วจ้างเงินเท่าไหร่เขาก็ไม่กล้าทำหรอก ไปกล้าโกหกข้างบนได้ไงบ้าหรือเปล่า แค่ไหนก็ไม่คุ้มกันหรอกถ้าเขารู้ว่าโกหกเนี่ยโอ้โหซวยงานนี้งานนี้ซวยเลย เขาก็พูดตรงไปตรงมาชาวบ้านยิ่งเป็นชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องถามเลย จะไปทำให้เขาโกหกเนี่ยเขาจะไปโกหกได้ยังไงเขาก็ต้องพูดตรงๆเลยเขาเห็นยังไงเขาต้องพูดอย่างนั้น ความซื่อสัตย์มันมีอย่างนั้นอยู่แล้ว ขนาดนั้นยังช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย FC ช่วยเหลือเขาไม่ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ลำบากเหมือนกันอ่ะไม่รู้จะช่วยกันยังไงเนาะ FC เนาะ พยายามแล้วพยายามอีกอ่ะ